บายดี มื้อนี้ถัดถะเพิ่นนอนดิน
มันเป็นจั่งซั้นติคนเรานี่
แล้วก็กินข้าวแล้ว
มันโลดอยากอยู่เลยติ
ฟ้อน กินข้าวอาบน้ำหาก็แล้วเมื่อกี้นี้
อันก็มีอีสางกับบ่แล้วเงินเงินคุ้มครองเบิดอยู่ในประเทศ
เออ
โอ้
อีสางกับบ่ทอเงิน
เออ ก็แม่นแต่ว่า คันบ่มีเงินพอกีบให้เป็นโตเขาว่าบ่จักอยู่จักกิน
ยังว่าเงินยังว่ามีแต่เงินคุ้มครองเบิด
พ่อเพิ่นนอนเล่นโทรศัพท์
เออ อยากจักก็บ่ได้กิน
เฮ้ยอ้อยอะ
บัดนี้ อันพวกขายหั้นนะ มีอันนั้นอันนี้สิปันกันกินบ่มีแต่เว้าเรื่องขาย
ไม่อย่างเมื่อก่อนกับตอนนี้คือซ้ำกันเลยวัน
โอ้ยก็คือบ้านเฮานี่แหละแม่โกเอ้ยตะกี้ป้าขอกันกินได้
โอ๊ยแต่อยากหัว เออ
เดี๋ยวนี้บ่ซื้อบ่ได้กินได้
แม่นแต่ว่า
เพิ่นพวมอ้อ
ป้าสะดวกเหมือนได้ทอน
เออ
เออ
มันว่าสามปี
พวมอ้อพวมเห็นหุ่ง
มึงแล่นไปตอนค่ำไปดินไผ่ไหลเงินพอเพิ่นสาวหามาว่าสิต้มเพิ่นเพราะว่าอยากแกงเฮ็ดสู่เฮ็ดหั่นเด้
อืม
มาแต่หน้าค่ำมาแล่นไปกินไผ่ได้แสนกว่า
นอนตั้งแต่สามโมงแลงจนฮอด
เออ
มาค้างไว้ก็ได้ตายปลา
ไปส่งให้
หกโมง
มันเลยกินซะ
ไปโกะเพิ่นเบิ่ง
พวมตื่นหาก็ตื่นกินข้าวอาบน้ำหาก็แล้วนี่
ปลาปลาคอมันตกเขาก็บ่อยาก
คือกันขนาดเลย
มันตาย
เอิ้น
โอ้ย
เมื่อที่ตู้ยังไม่ได้กินค่ะ
เพิ่นกินข้าวอิ่มเพิ่นลิ้นได้แล้ว
เพิ่นกินอิ่ม กินข้าวกินนมอิ่ม
โตใหญ่เนาะ ฝานบางบางต้มฮะ
ต้มจักบ่ให้มันเหือแห้งโก
ถุงตีนแม่โกเพิ่นซื้อมาให้แต่ปากเซ
แต่ว่าเครื่องเราปรุงแล้วนะมันฟดด้วงด้วงสิถิ่มปลาใส่
เออ ก็คืออยากจังซั่นแหละมันผู้ที่เพิ่นว่าเป็นแกงเฮ็ดใส่พำ
กึด กึดไว้จักคราวจักปรุงให้ โอ้ คัก ปลาค่อใหญ่นี่
เฮ็ดแจ่วพันกับป่นน้ำมันหั่นโอ้ย
<laughs> จักคือซื่อ
คือข่อยเฮ็ดมื้อนั้น
เออ แซ่บที่จะเฮ็ดมื้อนั้น โอ้ ข้อยกินขนาด